สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านะคะ ของประเทศฟินแลนด์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ เป็นยังไงบ้างคะ สามทุ่มสี่สิบห้าค่ะ ประเทศฟินแลนด์ อากาศดีมากเลยค่ะ ดูนะคะ อากาศดีมาก พาชมค่ะ เดินเล่นนะคะ เวลาสามทุ่มสี่สิบห้านาทีฤดูร้อนของประเทศฟินแลนด์ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยงามค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวค่ะ ช่วงฤดูร้อน ช่วงฤดูร้อนของประเทศฟินแลนด์เป็นอะไรที่น่าเที่ยวมากเลยนะคะ ดูค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ พาชมบรรยากาศนะคะ เป็นไงมั่งคะ มีแสงแดด แสงแดด ยังมีแสงแดดอยู่เลยนะคะ ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วค่ะ แสงแดดยังมีให้ชมอยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มาดูทุ่งผักที่เป็นไงมั่งคะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ อาจจะลายตาไปหน่อยนะคะ มาเที่ยวฟินแลนด์กันนะคะ ฤดูร้อนน่าเที่ยวมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ